โอกาสดีครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นานๆจะมาทีนะครับอ่าสวัสดีครับผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับเราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ อ่าทำไมถึงบอกโอกาสดี วันนี้สินค้าที่ผมจะเอามาโชว์นะ คือ ยางที่เพิ่งวิ่งไปได้เดือนเดียวครับพอดีมีเคสลูกค้าเปลี่ยนยาง เอช ที ไปเนาะยาง เอช ที เป็นยางที่เหมาะกับวิ่งถนนดำ และลูกค้าจะเข้าป่าครับพอดีมีทริปไปกับเพื่อนๆ ก็ลูกค้าเลยมาเปลี่ยนเป็นยาง เอ ที นะครับผมตัวนี้เลยตัว เอ ที เก้าแปดศูนย์ฮะ อืม ทีนี้ สำหรับตัวยางนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูจะๆเลย แทบจะเรียกได้ว่าเป็นยางป้ายแดงได้เลยครับลูกค้าเพิ่งวิ่งได้เดือนเดียวเองอ่าเดี๋ยวผมวัดดอกให้ดูเลย ก็ตัวนี้นะครับอยู่ที่เกือบ นี่เลยเกือบเซนเลยนะอืม อ่ะเดี๋ยวลองวัดร่องดอกกลางดู ก็อยู่ที่ประมาณเก้ามิลนะครับ อย่างที่บอกเนาะมันเป็นของที่นานๆมาทีแล้วก็เท่ากับคุณแบบ แทบจะเรียกว่าได้ยางใหม่เลยแหละในราคาที่พิเศษนะครับ สนใจใช้บริการติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับหรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี ไทย หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกนะครับเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามอย่างที่บอกครับใครสนใจชุดนี้รีบติดต่อมานะครับนานๆจะมาทีสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ